ปลัดเทศบาลเมืองป่าตองร่วมพิธีเปิดโครงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 รองปลัดเทศบาลเมืองป่าตองร่วมประชุมชี้แจงคำขอรับจัดสรรงบประมาณตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เทศบาลเมืองป่าตองร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พิธีวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ปลัดเทศบาลเมืองป่าตองเป็นประธานพิธีปิดโครงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 วันจันทร์ที่ 2 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดชั่วคราว บริเวณป้อมตำรวจบางลาหาดป่าตอง นายธงชัยเทพรอด ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดโครงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ภูเก็ตไพรด์บีชวอลเลย์บอล 2025 โดยมีนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต คณะกรรมการชุมชน คณะกรรมการจัดการแข่งขัน หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ประชาชน นักท่องเที่ยวและนักกีฬาร่วมในพิธีเปิดโครงการ สำหรับโครงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมภูเก็ตไพรด์เฟสติวัล 2025 ที่จัดขึ้นในพื้นที่ป่าตอง โดยได้รับความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองป่าตอง ชุมชนหาดป่าตอง และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความรักความสามัคคีความสัมพันธ์อันดีของประชาชนในชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนการทำงาน และการขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกันระหว่างชุมชนและเทศบาลเมืองป่าตอง รวมถึงส่งเสริมการพัฒนาการสร้างชุมชน ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยมีทีมวอลเลย์บอลให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 34 ทีม แบ่งการแข่งขันทั้งหมดออกเป็น 3 รุ่น ประกอบด้วย รุ่นประชาชนทั่วไปชายจำนวน 20 ทีม รุ่นสาวข้ามเพศ TG จำนวน 8 ทีม และรุ่นเยาวชนจำนวน 6 ทีม โดยแข่งขันในระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 มิถุนายน 2568 ณ สนามวอลเลย์บอลชายหาดชั่วคราว บริเวณป้อมตำรวจบางลาหาดป่าตอง
เดี๋ยวก็จะมาพูดคุยกันระหว่างเทศบาลเมืองป่าตองกับอบจ ว่าสิ่งไหนที่จะใช้งบพัฒนาพื้นที่พัฒนาเรื่องกีฬา พัฒนาเรื่องชุมชน พัฒนาเรื่องสังคม
วันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมจันพันวามุกหน้าชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายสิทธิชัยอินฤทธิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนายกิติศักดิ์โมราสิน ผู้อำนวยการสำนักช่าง และเจ้าหน้าที่กองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมประชุมชี้แจงคำขอรับจัดสรรงบประมาณ ตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ภายใต้กรอบวงเงิน 157,000 ล้านบาท ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายสมาวิทย์สุพรรณภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยเทศบาลเมืองป่าตองได้ชี้แจงคำขอรับจัดสรรงบประมาณ ตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ในโครงการปรับปรุงผิวจราจรซอยราชอุทิศ 200 ปี งบประมาณ 3,527,800 บาท วันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 18 นาฬิกา ที่ห้องประชุมมหิตสรภักดี ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายธงชัยเทพรอด ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่สำนักการศึกษาเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พิธีวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 โดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ อัยการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี โดยนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้ถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วางผ่านพุ่มเงินพุ่มทอง ถวายธูปเทียนแพ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เป็นอเนกประการในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เพื่อการพัฒนาต่อยอด และอำนวยประโยชน์สุขแก่ราษฎร ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตานำมาซึ่งความผาสุกร่มเย็น ของปวงประชาและความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรของประเทศชาติสืบไป จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา พร้อมใจเปล่งเสียงทรงพระเจริญ และร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกัน
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทร
วันพุธที่ 4 มิถุนายน 2568 เวลา 18 นาฬิกา ที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดชั่วคราว บริเวณป้อมตำรวจบางลาหาดป่าตอง นายธงชัยเทพรอด ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานพิธีปิดโครงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 โดยมีนายเฉลิมพงษ์แสงดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต 2 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง คณะกรรมการชุมชนหาดป่าตอง คณะกรรมการจัดการแข่งขัน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ประชาชนและนักท่องเที่ยว รวมทั้งนักกีฬาร่วมพิธีปิดโครงการ สำหรับผลการแข่งขันโครงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ทั้ง 3 รุ่นมีดังนี้ รุ่นประชาชนทั่วไปชาย รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมกรณ รุ่นสาวข้ามเพศ TG รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมภูเก็ตอันลิมิเต็ด และรุ่นเยาวชน รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมไดนาสตี้
และผู้จัดงานทุกท่านรวมทั้งนักกีฬาที่วันนี้ มีน้ำใจนักกีฬามากเลยครับ มาพร้อมฝนนะครับกับผมนายธงชัยเทพรอดนะครับ